สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้ ช่องเหรียญของรักของหวงก็ได้นำเหรียญเก่าๆนะคะ ที่ คิดว่าถ้านำไปจ่ายใช้แล้วก็รู้สึกไม่ดีนะคะ ก็เลยเก็บ โยนโยนใส่ในกระปุกเอาไว้นะคะ และเมื่อเปิดมาดูก็มีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ที่จริงเหรียญต่างๆเหล่านี้นะคะ ถ้าเรามาค้นหา ปอโซ่ที่เราต้องการนะคะ ก็อาจจะเจอปอโซ่ ที่นึกไม่ถึงก็ได้นะคะ คือปอโซ่ที่เขาตามมาอยู่นะคะ เพราะว่าวันเวลาล่วงเลย ปอโซ่ก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคะ เพิ่มขึ้น ตามกาลเวลานะคะ บางทีเหรียญเรามองว่าไม่มีค่า เพราะว่าดำแล้วก็เก่านะคะ แต่ในความดำความเก่านะคะ ก็จะมี ปอโซ่ที่สำคัญปะปนกันอยู่นะคะ ไล่ๆเหรียญเหมือนกันนะคะ เอา ซึ่งก็มีธนบัตรนะคะที่เก่าๆ ก็คิดว่าสามารถนำไปแลก ได้นะคะที่ธนาคารชาตินะคะ เราก็จะเก็บ เหรียญเก่าๆแล้วก็อาจจะนำไปผลิตใหม่ หรือแล้วแต่จะนำไปไหนนะคะ ดูธนบัตรนะคะ ธนบัตรก็เก่าบางทีก็มีตำหนินะคะ เราก็ไม่ สามารถนำไปจ่ายจ่ายในท้องตลาดนะคะ คือรู้สึก ไม่บายใจนะคะ ถ้านำไปใช้กระดาษ อื่นที่ ขาดแว้งอะไรแบบนี้นะคะ หรือบางทีก็เก่านะคะ เก่าเป็นรูเป็นโฉงเลยนะคะ ก็มัน ไม่กล้านำไปใช้ในท้องตลาดนะคะ ก็จะเก็บ โดยที่ไม่มี การทำประโยชน์อะไรนะคะ แต่มาคิดคิดก็สามารถนำธนบัตรเก่าๆเหล่านี้ ไปแลก ที่แบงก์ชาติได้นะคะ อันนี้เขาแนะนำมานะคะ แต่ก็ ไม่เคยได้ไปแลกสักทีนะคะ ก็เก็บไว้เก็บไว้พอมารวมๆมันก็ได้รายได้บาทขึ้นมานะคะ ก็ เป็นการแนะนำนะคะว่าถ้าเรามี แบงค์สวยๆงามๆเหรียญสวยๆงามๆ ก็เป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ถ้ามีแบงค์ที่ไม่สวยไม่งามแล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่ปกตินะคะ ก็หยิบมาเล่ปอโซ่ได้นะคะว่าปอโซ่อะไร นี่สองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะคะบางที่โพโซที่เขาต้องการนะคะก็มาปบผลอยู่ในเหรียญเก่าๆเหล่านี้ก็เป็นไปได้ทั้งเพนะคะ บางที่พอโซ่ที่เรานึกไม่ถึงนะคะก็ มาปะปนอยู่ได้นะคะ แล้วก็ให้ทุกท่านเก็บนะคะไม่ว่า จะพบที่ไหนก็ สามารถเก็บใส่ รวมๆกันไว้หลายๆบาท ก็นำไปแลกนะคะ นำไปแลกได้เป็นรอยเหมือนกันนะคะ สำหรับวันนี้ช่องเหรียญของรักของหวงก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะเพียงแต่ นำมา ให้ทุกท่านได้รับชมว่าธนบัตรเก่าๆก็มีความหมายมีค่าเหมือนกันนะคะ นี่ด้านล่างก็เป็นปอคุณรามคำแหงนะคะซึ่งเป็นผู้คิดค้น พยัญชนะอักษรไทยเราใช้กันมาจนถึงปัจจุบันนะคะ ก็มีความหมายต่างนั้นนะคะ ก็ให้ทุกท่านจงคิดว่าเงินเก่าๆก็มีค่านะคะ สำหรับวันนี้เขาก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม แม้ว่าเงินเหล่านี้จะไม่สวยไม่งาม แต่ก็ถือว่ายังมีค่า มีราคาในความรู้สึกของเรา ตลอดมานะคะ ก็ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ